ปิดไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
ปิดไปแล้วมันจะอยู่ใน Drive เนี่ยค่ะ Drive นะคะ Search ดู
ใช้เวลา
นี่กดแชร์แล้วก็กด yes นะคะ ให้สิทธิ์เขาสมมติเราให้สิทธิ์เขาแค่ can view เฉยๆนะคะ ให้สิทธิ์เขา can view ตรวจการบ้านนิดนึงว่าทุกคนทำ can view ได้หรือเปล่า ให้สิทธิ์คนนั้นเป็นแค่ can view เผื่อเราจะให้สิทธิ์นักเรียนของเราเป็นแค่ can view อย่าลืมที่สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยม ในแชร์ลิงก์ e ถ้าเพื่อนเราส่งมานะคะ ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ ลองเล่นดูนะคะ เราจะมองว่า drawing เป็นเรื่องไกลตัวนะคะ วาดภาพอะไรพวกนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราทำให้เว็บไซต์เราสวยขึ้น เราก็ต้องมีการ <laughs> ใส่ภาพไปนิดนึงนะคะ ไปที่ create นะคะ เลือก drawing ค่ะ โอเคนะคะ มันจะเป็นแบบป้ายใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ ยังไม่มีชื่อด้วยนะคะ เราลองใส่ชื่อก่อนเลยอันดับแรก
อืม
ชื่อ ใส่ชื่อตัวเราเองก็ได้นะคะ ให้ทุกคนทำเป็นลักษณะของแบนเนอร์สำหรับเว็บไซต์เรานะคะ ทำเตรียมไว้ก่อน ดูพร้อมกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีปุ่มเล็กๆทางขวามือข้างล่างนะคะ สังเกตเห็นปะคะ มันย่อใหญ่ย่อใหญ่อย่างนี้ได้นะคะ ทำแบบนี้ได้นะคะ ย่อให้เหลือครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ครึ่งหนึ่งกะเอานะคะ นี่คือความสูงนะคะ ความสูงครึ่งหนึ่งแล้วก็
อืม
ความกว้างเนี่ยถอยขึ้นมาอีกสักสามบล็อกอะค่ะ
อืมขึ้นเลยมันจะใหญ่ขึ้น มันมาของลง
ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะคะ
กำลังได้
มันจะมาแบบนี้
อ่ามันใหญ่ขึ้นแล้ว
วิธีการก็คือมันเหมือน
อ่าได้แล้ว
ใช่ป่ะคะเขาเรียกว่าอะไรอะเก๋ก็ คลิก คลิกซ้ายอะค่ะ แล้วก็ลาก ลองทำดูนะคะ เปลี่ยนแปลงได้นะคะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราก็สร้างใหม่นะคะ ทุกๆอย่างเนี่ย unlimited นะคะ storage ที่สร้างจาก Google Docs นะคะ ทำได้ปะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ มันจะเป็นหน้า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เก๋อยากจะสร้างเป็นลักษณะ ชื่อวิชาเรา นะคะ ชื่อวิชาเรานะคะ โดยการ ตรงนี้ใส่รูปได้ เราจะเอารูปทำเหมือนเดิมนะคะ tools เอารูปมาใส่ชื่อวิชาก็ได้นะคะ หรือเราจะเขียน text นะคะ ไปที่ text นะคะ T ตรงนี้ค่ะ แล้วเขียนวิชา general education by อาจารย์เก๋อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เอารูป search เข้ามานะคะ ต่างๆเนี่ย เราก็ลากเข้ามา เจอรูปภาพลากมาแปะนะคะ ทุกอย่างทำหมดแล้วก็เปลี่ยนสีเมื่อกี้มันเหมือนเปลี่ยนสีใน Microsoft Word นะคะเราก็เปลี่ยนทำฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ไม่ต้องใช้เวลากับมันเยอะนะตอนนี้นะคะ เพราะเรากำลัง test อยู่ ไม่ต้องทำ perfect นะคะ ประมาณนี้นะคะ อยากให้รู้ว่าเราทำได้นะคะ ในแบบฉบับของเรานะคะ ลองดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนได้เบรกเหมือนกันนะคะ